สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง FAY NWK เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่นอกบ้าน ชิวๆถนนถนน วันนี้เราจะมา รีวิวตะกร้า ลายนี้นะคะทุกคน นี่ ลายดอก ลายดอกมีขอบ เขาเรียกว่าอย่างวะ ลายดอกขอบทั้งสี่บ่ นี่ หนึ่งใบมีสองลาย หนึ่งใบมีสองลายนะคะทุกคน ตอดกัน เดี๋ยวบ่เห็น นี่ ตรงนี้ ตะกร้าใบนี้เป็นไซส์ ไซส์ M นะคะทุกคน ไซส์ M นี่นะคะทุกคน ตะกร้าใบนี้เป็นไซส์ M ตะกร้าสี สีแดงเลือดหมู กะละมัง ตะกร้าสีแดงเลือดหมูนะคะ นี่ แล้วเราใช้ เส้นหวายเส้นสานเป็นสีครีมทอง สีครีมทองนะคะทุกคน สำหรับขอบ นี่ขอบ ขอบเป็นสีเทาทองนะคะ นี่ขอบเป็นสีเทาทองแล้วก็เป็นลายจุงนาง นี่นะคะ จะมีลายลายจะอยู่ ทั้งข้างๆ แล้วก็ ข้างหน้าข้างหน้าข้างข้างหน้าจะเป็น แบบนี้หนึ่ง แล้วก็เป็นรูปหัวใจอีกหนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นลายเดียวกันนะคะ เราสามารถทำได้หลายรูปแบบ นี่ นี่นะคะทุกคน สำหรับใครที่ยังไม่มีลายที่จะทำหรือว่าจะหัดทำลายง่ายๆเราก็จะขอแนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะนี่ ง่ายมาก สำหรับคนที่ทำเป็น สำหรับคนรีวิวนั้นก็ ไม่เป็นนะคะทุกคน นี่ ใบนี้ลูกค้าสั่งจากอุทัยอุทัยธานี หรือสุโขทัย สุโขทัย สุโขทัยนะคะลูกค้าลูกค้าสั่ง เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีลายแล้วก็ ยังไม่มีสี หวายที่ชอบสีตะกร้าที่ชอบ เราก็มารีวิวเผื่อจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง สำหรับลูกค้านะคะ สำหรับใบนี้จะเป็นกระเป๋าใบใหญ่หน่อย กระเป๋า นี่นะคะ ใครที่สนใจอยากจะ ลองทำคอมเมนต์มาดูนะคะ เผื่อเราจะสอน เผื่อเราจะสอนนะคะทุกคน คลิปนี้เราก็จะขอจบไปกับการรีวิวลายตะกร้า ลายใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ลายใหม่อะ ลายนี้ไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีค่ะ